มะเร็งคือโรคซึ่งเกิดมีเซลล์ผิดปกติขึ้นในร่างกาย และเซลล์เหล่านี้มีการเจริญเติบโตรวดเร็วเกินปกติ ร่างกายควบคุมไม่ได้ เป็นสาเหตุให้เสียชีวิตในที่สุด โรคมะเร็งเป็นโรคอันตรายที่ก่อให้เกิดปัญหาแก่วงการสาธารณสุขทั่วโลก สถิติทั่วโลกในอัตราการตายจากโรคมะเร็งสูงถึง แปดจุดสอง ล้านคนทั่วโลก
ปีสี่เก้าเริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยปั๊บเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี่ยก็พาไปหาโรงพยาบาลศิริราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมด ไปเสร็จแล้วครับไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะโทรหาพี่น้องๆบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นระยะสุดท้ายแล้วนะ ให้พี่ๆน้องๆมารับกลับบ้านแล้วกัน แต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะคิดคิดจะฆ่าตัวตายด้วยนะ คิดจะผูกคอตายนะ เรายังคิดอยู่ว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นแต่ยังคิดอยู่ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนๆเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมเซอร์นิทีนให้ผมไปทานจากน้ำหนักเรามันเหลืออยู่ยี่สิบเก้าโลมันจะรอดเหรอ แล้วที่บ้านเสียก็ทำเตรียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดทานแล้วก็ประมาณสิบห้าวันเนี่ย ก็ดีขึ้นจากตัวเองทานข้าวไม่ได้เลยทีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติเก้าปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปีสี่สี่เก้าตอนนี้ก็ห้าแปดทำให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมสามารถป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับ เพราะเราใกล้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ย มีความสุขแล้วทุกวันนี้
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ